สวัสดีคร e. ับร้านผ้าพลอยสแอนติกครับผมผมรับเช่าผ้านะครับผ้าใหม่ผ้าเก่าผมรับเช่านะครับผมผ้าบูชายผ้าเครื่องต่างๆนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับขันเงินนะฮะกระปุกเงินนะครับเครื่องกระเบื้องต่างๆนะครับยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านนะครับผมอย่างเป็นกันเองนะครับขอย้ํานะฮะอย่างเป็นกันเองนะครับครับท่าใหม่ที่มีจํานวนมากๆนะครับท่าใหม่ที่มีจํานวนเยอะๆนะครับหรือไม่ก็เป็นเป็น พระบูชานะฮะทั้งห้องพระนะฮะทั้งทุกหมู่บูชานะครับผมก็ยินดีที่จะไปเช่านะครับยินดีที่จะไปดูแลให้นะครับผมท่านใดนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะครับจะให้ผมไปเช่าพระนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับ0 8 9 1 6 0 8 5 4 5 0 8 9 1 6 0 8 5 4 5นเะครับนะฮะเบอร์โทรผมจะเอ่อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเบอร์โทรผมนะครับนะฮะเครื่องกระเบื้องนะครับเครื่องลายคราต่างๆนะฮะขันเงินนะฮะขันทองพานเงินพานทองต่างๆนะครับ เข็มขัดเงินเข็มขัดนานะครับผมนะของสะสมต่างๆที่ท่านไม่ได้สะสมแล้วยินดีนะครับยินดีให้บริการถึงบ้านท่านเลยนะครับติดต่อผมได้โดยตรงนะครับผม0 8 9 1 6 0 8 5 4 5ยินดีรับใช้และให้บริการทุกท่านนะครับอย่างเป็นกันเองนะครับอย่างเป็นกันเองนะครับผมนะฮะให้ราคาดีนะครับพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับพระเหรียญต่างๆนะครับถ้ามีเป็นจํานวนมากๆนะครับผมรับเช่านะครับผมขอย้ํานะครับ ถ้าเป็นพระใหม่นะครับถ้าเป็นพระของต่างๆต้องขอให้เป็นจํานวนมากนิดนึงนะครับผมส่วนเป็นพระเก่านะครับก็ให้ราคาดีเช่นกันนะครับผมนะฮะยินดีรับใช้ให้ถึงบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ชมนะครับท้ายคลิปนะครับว่าเป็นพระแบบไหนที่ผมชอบเป็นพระแบบไหนที่ผมรับเช่านะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมีท้ายคลิปให้ดูนะครับยังไงก็แต่ถ้าสนใจก็ติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับ0 8 9 1 6 0 8 5 4 5นะฮะ ส่งไลน์ไปให้ผมดูก่อนนะครับยินดีรับใช้และให้คำปรึกษานะครับผมพระใหม่พระเก่าผมรับเช่าทั้งนั้นนะครับผมขอย้ํานะครับถ้าเป็นพระใหม่นะครับขอให้ไปจานวนมากนิดหนึ่งนะครับขอเป็นจำนวนมากนิดหนึ่งนะครับเหมาได้ทั้งโต๊ะหมู่บูชาเหมาได้ทั้งห้องพระนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ